อย่าเกินตัว เดือนเดือนหนึ่งผมมีรายได้7หลัก มีธุรกิจ 3 อย่าง รองเท้าที่ผมใส่ คู่ละพันต้นๆ เสื้อที่ผมใส่ 350 กางเกงตัวที่แพงที่สุดของผม 650 ผมกินข้าวข้างถนน กินก๋วยเตี๋ยวข้างถนน มีแค่เพียงเดือนละครั้งที่ผมพาแฟนครอบครัวไปกินของดีๆ ซึ่งมื้อหนึ่ง2-3 พัน ผมเป็นแบบนี้มาแต่ไปไหนแต่ไร เพราะมีเหตุการณ์หนึ่งทำผมคิดได้ สมัยก่อนอยู่กรุงเทพ ผมทำงานบ่อน เมียเก่าทำงานอาบอบนวด 2 คน รายได้รวมกัน 200,000 กว่า งวดไหนผมจับหวยเองไม่ส่งเจ้ามือ บางงวดผมได้เป็นแสน ผมกับเมียเก่าใช้ชีวิตใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ทั้งตัวแบรนด์เนมหมด เฉพาะเสื้อผ้าในตู้แฟนก็ครึ่งล้าน เคยเหมาปิดร้านอาหารเล็กๆ 30,000 เป็นเวลา 3 ชั่วโมง เพื่อกินกันแค่ 2 คน เวลาไปเที่ยวทะเลต่างจังหวัด 2 วัน หมดเป็นแสน นอนต้องนอน 5 ดาว กินหรูอยู่ดี เที่ยวผับ เที่ยวกลางคืน ทิปเด็กห้องน้ำขั้นต่ำ100ไม่ต้องพูดถึง เด็กนั่งดิ้ง เหมาที100 ดึง ผมมาเจอกับเหตุการณ์หนึ่งทำชีวิตผมเปลี่ยน เจ้าของบ่อนที่ผมทำงานด้วยตาย มีคนไม่มาทำต่อ เขาไม่เอาลูกน้องชุดเก่า ผมตกงานทันที ประจวบกับแฟนเก่าท้อง ไม่แน่ใจว่ากับผมหรือกับแขก เพราะเคยมีเหตุการณ์ถุงยางแตก เธอตัดสินใจ เอาลูกออก ไปเอาออกได้ไม่กี่วัน เกิดภาวะแทรกซ้อนจากโรคประจำตัวของเธอ และร่างกายที่ไม่ค่อยแข็งแรงเป็นทุน ไม่มีประกันชีวิต 20 กว่าวัน 700,000 ผมขายทุกอย่างที่มี เสื้อผ้าตัวละ 3-4 พัน ขายได้ 300-400 กระเป๋าใบละ 2-3 หมื่น ขายได้ 2-3 พัน เสื้อผ้าแฟน มูลค่าที่ซื้อมาเกือบครึ่งล้าน ขายหมดตู้ได้ไม่ถึง 30,000 มีสิ่งเดียวที่ขาดทุนน้อยที่สุด คือทอง วันนั้นแหละ ผมคิดได้เลย ว่าอย่าไปบ้าตามกระแส มันแค่เปลือก ยิ่งเราตามกระแส เรายิ่งเหนื่อย ยิ่งเราทำอะไรเกินตัว เรายิ่งแย่ วันนั้นทำผมนึกถึงพ่อแม่ คนสมัยก่อน เขาชอบมีตู้โชว์กระจก และชอบโชว์จานชามสวยๆแพงๆ ใส่ตู้ไว้โชว์ ผมก็แปลกใจ จานชามสวยๆ ไม่เอามาตักข้าวกิน ถึงเวลาเอาจานสังกะสีมากินข้าว วันหนึ่งแม่ป่วย เงินก็ไม่มี พ่อต้องวิ่งยืมเงินคนอื่น มาจ่ายค่ารักษาแม่ ไอ้จานชามสวยๆแพงๆ ไม่เห็นเอามาแลกค่ารักษาได้เลย นั่นแหละ ผมจึงใช้ชีวิต สมถะ เรียบง่าย ไม่เรื่องเยอะ ไม่เรื่องมาก ไม่บ้าแบรนด์เนม กางเกงที่ผมใส่ประจำซื้อตลาดนัด250 เอง ใส่มา 5-6 ปี ใช้ของแบรนด์เนมไม่ผิดนะ ผมย้ำว่าไม่ผิด ความชอบใครก็ความชอบมัน แต่ต้องไม่เกินตัว ไอ้ที่เดือดร้อน ไอ้ที่เป็นหนี้กันทั่วบ้านทั่วเมือง ก็เพราะเกินตัว แคร์สังคม กลัวน้อยหน้า กลัวไม่เท่าเทียม กลัวโดนดูถูก เห็นหลายคน เพื่อนมี iPhone 13 กูต้องมีมั่ง ไม่ได้ เดี๋ยวไม่เข้าพวก ยอมไปกู้ ยอมไปผ่อนมา เพื่อให้มีเหมือนเขา เสื้อผ้าต้องมียี่ห้อ กาแฟต้องกินแพงๆ เพื่อได้ถ่ายรูปลงโซเชียล ย้ำว่าไม่ผิด ผมย้ำโตๆเลยว่า การใช้ของแพง กินของแพงไม่ผิด ใครก็อยากกินใช้และมีชีวิตดีๆทั้งนั้น แต่ถ้ารายได้ต่ำก็ต้องประมาณตัวเอง รู้จักความสามารถของตัวเอง รสนิยมสูงไม่ผิด ถ้ารสนิยมสูงก็ต้องขยันหา หาเก่งถึงจะไม่เดือดร้อน แต่หลายคนที่ผมเห็นมาจากการใช้ชีวิตมาในหลาย ๆ วงการทำอะไรเกินตัว หน้าใหญ่ เป็นหนี้ก็ยอม ขอแค่ได้มีเหมือนคนอื่น ไม่เท่าคนอื่นก็ต้องเหนือกว่าคนอื่น เอาเปลือกมาพอกตัว พรุ่งนี้ผมถอย BM เลยก็ได้ แต่เพื่ออะไร ถอยมาเพื่ออวดคนที่ผมเกลียด งั้นเหรอ เพื่อถ่ายรูปลง Facebook ให้คนมากดไลค์ ชื่นชมว่าเก่ง แค่นั้นเหรอ ผมผ่านจุดนั้นมาแล้ว ขับ JAZZ แต่มีเงินเก็บเป็นล้าน ดีกว่าขับ BM แล้วเป็นหนี้ เหมือนที่เขาพูดกันนั่นแหละ จงใช้กระเป๋าใบละไม่กี่พัน แต่มีเงินในกระเป๋าเป็นแสน ดีกว่าใช้กระเป๋าใบละแสน แต่มีเงินในกระเป๋าหลักพัน บางคนนะ ขอใช้คำว่าบางคน ถือกระเป๋าใบละแสนมากินเหล้ากับเพื่อน ขับรถแพงๆมากินเหล้ากับเพื่อน ถึงเวลาให้ช่วยกันออก แกล้งเข้าห้องน้ำแกล้งเดินไปคุยโทรศัพท์ ไอ้คนที่ขับมอไซค์มา ใช้โทรศัพท์ธรรมดา ถือกระเป๋าใบละพันกว่า ออกเยอะสุด นี่แหละ สังคมจอมปลอม บางวันผมหาเงินได้70,000ผมกินข้าวกับไข่ต้ม บางวันผมต้มมาม่ากิน บางวันหอบเงินกลับบ้านเป็นแสน ผมแวะซื้อล่าม50ข้าวเหนียว10 บาท ผมใช้ชีวิตมาจนเข้าใจ ผมขึ้นสุดลงสุดมาแล้ว ปิดร้านอาหารกินมาแล้ว ขอข้าววัดกินมาแล้ว นอนโรงแรม5 ดาวมาแล้ว สะพานลอยก็นอนมาแล้ว ผมเข้าใจชีวิตแล้ว ทั้งหมดที่เล่ามาเพียงเพื่ออยากบอกว่าอย่าทำอะไรเกินตัวเลยนะ หาได้แสน ใช้ร้อย ชาตินี้คุณไม่มีวันจน หาได้พัน ใช้หมื่น ชีวิตนี้ไม่มีทางรวย อะไรไม่จำเป็นอย่าซื้อ คุณมองไปรอบตัวคุณสิ มองไปในห้องของคุณ มีอะไรเป็นทรัพย์สินบ้าง บางอย่างซื้อมาใช้ครั้งเดียวเอง บางอย่างยังไม่เคยหยิบมาใช้ด้วยซ้ำ หลาย ๆ อย่างเวลาคุณเดือดร้อน เอามาเปลี่ยนเป็นเงินไม่ได้ด้วย ความคิดผมอ่านไม่ถูกต้องทั้งหมด แต่เชื่อได้เลยว่า ผมปรารถนาดี บางคนอาจไม่ชอบ บางคนอาจเห็นด้วย ก็สุดแล้วแต่ใครจะคิดได้ เพราะทุกบทความของผมเหมาะสำหรับบางคนไม่ใช่ทุกคน การกระทำของเราในวันนี้ จะส่งผลถึงชีวิตเราในวันหน้า และที่ชีวิตเราเป็นเช่นนี้ ก็เพราะผลจากการกระทำของเราในอดีต สิริทัศน์สมเสงี่ยม หวังว่าจะมีประโยชน์ ครับ